ฮัลโหล สวัสดีจ้ะพี่จ้าก็กลับมาเจอกับเจเน็ตคนนี้อีกแล้วนะจ๊ะ กับทุน สองร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะ Lucky Neko นะจ๊ะ ก็เช่นเคยนะจ๊ะ คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำเนาะ อ่า มาดูกันว่าทุน สองร้อยห้าสิบ บาทกับคลิปที่สองในการลงคลิปเนาะจะไปในทางทิศไหนนะจ๊ะ โอเคจ้า เดินเบ็ดไปก่อน ขอที่ห้าบาทก่อนเนาะ แล้วก็เก็บไว้เช่นเคยจ้า ใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็กลับไปดูกันได้นะจ๊ะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เจนิดคนนี้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกยอดไลค์ ยอดการติดตามแล้วก็คอมเมนต์นะจ๊ะที่ดูเจนิดคนนี้เนาะ เออ ถึงจะพูดไม่รู้เรื่องก็ยังมีคนติดตาม เอางงอยู่ งงนะจ๊ะ เนาะ ยังไง สองร้อยห้าสิบ บาทก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่ไม่รู้จะไปในทางทิศไหนเนาะ อ่ะ ยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนะจ๊ะพี่จ๊ะ วันนี้ก็แบบเออ มีเรื่องมีราวตลอดนะสำหรับ Lucky Neko ในช่วงนี้เนาะแบบเออ ชอบสร้างตำนานเหลือเกิน โอ้โห มาสวย ปาบ ยี่สิบเจ็ด บาทจ้ะ ไปจ้ะ สิบมา อืม ยังไง free game scatter ปา scatter ลงไปจ้า ลงแบบงงๆ ลงแบบไม่ต้องลุ้นพร่ำเพรื่อ ลงเฉย bet ห้าบาท เอาไป ลงไปก่อน เออ เจมาคูณสี่ปาบสองบาท ขาดทุนอยู่ ขาดเอียงก่อนหมุนฟรี เออ พูดไปเรื่อย เท่าไหร่ สิบเก้าบาทจ้ะพี่จ๋า ต่อสิบมา เออ หกบาท ไปจ้ะ ไปจ้ะ อ๋อ คูณสิบ เจมา ปาบ ยี่สิบบาท ต่อเลยจ้า ไม่พัดไม่ใจ หนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่จ้าก็เป็นห้าบาทสวยงามอยู่ เออรางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนไม่เอผลเจนินในรอบแรกหนึ่งร้อยเป๊ะๆจ้า สวยอยู่นะว่าไป มา โอ้โห แซลมอน เออ หนึ่งร้อยสิบสองบาท สวยงาม พระรามเจ็ดยอด เนาะ หยุดจ้า หยุดจ้า หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์จ้ะพี่จ้า ไปต่อจ้า เออ แซลมอน สามสิบหกบาท ยังไง เจมา อ๋อ หกบาทจ้า ต่อ แซลมอน อืม ยี่สิบเอ็ดบาทจ้ะพี่น้อง เออ ดอกนี้ต้องให้แล้วไหม อย่าว่านะ เออ สวย สวย อืม เจ็ดสิบบาท ยังไงก็ รางวัลก็ตกก้อนใจก้อนแม่ของเจนิดในรอบนี้นะจ๊ะเมกะสองร้อยหนึ่งหกอืมสวยงามพระรามเจ็ดยอดกดเยี่ยมกดนิ้วโป้งให้ เออรางวัลรวมกันเข้าฟรีเกมนะจ๊ะพี่จ๋าห้าร้อยสี่สิบสองบาทแจ่มว้าวที่สุดน้องไม่ได้แย่นะน้องเริ่มมาแล้วนะไปจ้าเบ็ดสิบ ค่อยๆไต่ก็คือจะเอาคืนนะจ๊ะ Lucky Neko เนาะแต่ก็เช่นเคยนะจ๊ะการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเนาะ ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะจ๊ะพี่จ๋ามอ ไปจ้ะไปต่อจ้ะ จ้ะเออไปทำไปใจ ปาบ เออดอกนี้ต้องให้แล้วไหมขนาดเนี้ยเออสี่สิบเก้าบาทจ้ะพี่จ๋า เออไปพักใจกันช่องสองปาบเจ็ดสิบห้าบาท เออสวย อืมเต็มกราฟอยู่ยี่สิบเอ็ดบาทจ้ะ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่แล้วอุ้ยจะแตะพันแล้วนี่ถือว่าไวอยู่นะ ใครอยากให้เจเล่นทุนไหนอะไรยังไงกับสำหรับ Lucky Neko ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะหรือใครเล่นแบบไหนเวลาไหนแล้วมันแบบไม่ปังก็ คอมเมนต์บอกเจด้วยจ้าถือว่าบอกบุญกันเนาะอันนี้เจมาในเวลาห้าทุ่มสิบห้าแล้วจ้าโอเคจ้าสามสิบบุญไปก่อน ถ้าพูดเร็วเกินไปแล้วฟังไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะพอดีเป็นแบบ วัยรุ่นใจร้อนเนาะเออวัยรุ่นก็เป็นอย่างนี้แหละ เออเจ็ดสิบสองบาท สิบมา เออขอปั่นอืม ไปพัดไปใจสี่บาทค่ะทุนอยู่เป็นสิบนะจ๊ะ ปาบปาบทุกอย่างเกิดขึ้นมาอยู่อ้าวหยุดจ้ะหยุดจ้ะเอมาอืมยี่สิบบาท อืมเขาปั่นเออเขาปั่นซูชิอีหยังก่อนสตงฟติ เออ ต่อเนื่องต่ออีก เออ สิบมาจ้าหกบาท อืมแปดบาทต่อเออไว้ชั้นสองหกบาท ขาดทุนนะจ๊ะ สวยสิบบาทเท่าเบ็ดเลย รอบทุกอย่างกันขึ้นมาอยู่ทุนสองร้อยห้าสิบบาทเนาะยังไงก็เดี๋ยวนี้ ก็ไม่ได้มากได้ไม่เท่าไหร่แล้วเนาะแต่คนคนที่มีทุนน้อยก็แนะนำให้เติมร้อยหนึ่งดูรายเกมไปก่อนเนาะ โอเคจ้ามาใหม่ก็ปรับลงนะจ๊ะหั่นครึ่ง ช่วงนี้เจ๊แบบว่าอ๋อรู้สึกว่านอนน้อยแบบ ปวดตาปวดหัวมาก แต่ก็ยังแบบไม่ลืมที่จะทำคลิปให้ผู้ชมได้รับชมกันนะจ๊ะพี่จ๋า เจลงทุนขนาดนี้แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์คลิปเนาะเออจะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งคนละยอดเนาะเพื่อแบบ สร้างกำลังใจให้เจนิดเนาะหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยได้หรือ บ่ได้ยิ่ง สิบมาอืมไม่ถึงบาท ต่อจ้ะไปพับไปใจปาบเออแปดบาท ไปจ้ะไปจ้ะ บอหยุด บออีหยัง บอเบรก ไปต่อเรื่อยๆกดเบรกหน่อยสิเออหยุดหน่อยเหนื่อยหน่อย เดินไม่หยุดไม่เหนื่อยบ้างหรือไง อีหยังก่อน โอ้โหเช้าอ่ะรู้สึกว่าจะกินคืนแล้วนะเมื่อกี้กับแตะพันหนึ่งแล้ว แต่ก็มาอีกแล้วยังไงก่อนงงดูดคืนเร็วมาก เจ้าคืนฉันเหรอ ถอนหายใจ เปื่อยเปื่อยอื่นๆเนาะ เออ ปาบ บอเบรก บอหยุด บออีหยังบอหยุด โอเคบอไหวก็ปรับลงสามบาทแล้วก็การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะจ๊ะแต่เจ๊ก็เสี่ยงที่จะซื้อเนาะมีเงินแค่นี้ก็ยังจะเสี่ยงที่จะซื้อนะไม่เป็นไรถือว่าขำๆฮาๆเนาะอ่ะมายังไงก็ แต่ช่วงนี้ Lucky Neko ก็คือแบบซื้อแล้วมันไม่ค่อยได้นะแต่แต่เจ๊ก็อยากลองซื้ออีกเรื่อยๆอยากรู้ว่ามันจะไม่ได้ทุกคลิปเลยเหรอทุกการเติมเลยเหรอที่แบบซื้อแล้วมันไม่ได้อะมารอบนี้ก็เป็นกำลังใจให้เจ๊หน่อยเนาะ ยังไงโอ้โหยังไม่เห็นจำนวนเลยแต่แมวทองลงดีดีเด้อดูอะ เออไม่พับไม่ใจสัตว์ยี่สิบห้าบาทเอ้ยยี่สิบหกบาทแซลมอนสามสิบสามบาท มา เออไม่พับไม่ใจห้าสิบสองบาท เออแซลมอนอืมร้อยสามสิบสองบาท ได้ยัง หมูเราพูดอ่านถึงเงินที่ซื้อยัง super mega หนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทเอาอีกนิดนึงขอร้องเจ๊ขอร้อง เจมาปาบคูณยี่สิบหกจ่ายเจ็ดบาท เออดอกนี้อีก ป้าบหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาท ไปอีกเจมาป้าบเก้าบาท เออมา ร้อยสามสิบห้าบาทเอ้ยได้ยังหวะคิวมาป้าบร้อยแปดบาทจะพี่จ้าเออสิบมาอีกสามสิบสองอืมยี่สิบแปดบาทจ้า ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนเอฟของเจนินรอบนี้นะจ้า super mega สี่ร้อยสิบห้าบาทจ้ะพี่จ้าเอ้ยได้แล้วว่ะ เออไม่ได้แย่นี่ว่ะซื้อก็ไม่ได้แย่นี่ แต่บางคนอาจจะแย่ก็ได้นะเออคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะอยู่ที่ดวงด้วยแหละอะไรพวกนี้เนาะ มา เออโอเคมาป้าสี่สิบบาทจ้ะพี่จ้าสวยงามอยู่เออเข้าไปอืมสามสิบบาทไปจ้ะ โอเคจ้ารางวัลก็ตกกันใจก่อนไปเอฟเจ็ดสิบเอ็ดบาทจ้ะพี่จ้า รอบสุดท้ายแล้วจ้ะ โอเคจ้าสิบสองการหมุนกับการลงทุนไปเนาะก็ได้กำไรอยู่เห็นไหมแปดร้อยหนึ่งบาทเออคิดว่าซื้อรอบนี้แล้วจะเกลือเนาะปะ ขยับเบ็ดกันเลยเนาะ สิบเช่นเคย auto หมุนสักสามสิบโยกปกติก็หมุนแค่แหละสิบสามสิบอุ๊ยดอกนี้สวยอืมดอกเดียวรู้เรื่องสามร้อยสิบบาท มาจ้า สุดยอดถือว่าเป็นสล็อตลูกรักนะจ๊ะแมวเป้าของเจนิดเออ ใครมีคอมเมนต์ที่บอกว่าเออเล่นไม่ค่อยได้เจก็ไม่ค่อยรู้นะว่าเจก็ไม่จะเล่นได้ตลอดหรอก เนาะมันก็มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดาจ้า ป้าเจ็ดสิบสองมา เออตรงนี้สวยนะว่าไปหนึ่งร้อยสามสิบสองบาท โอเคจ้าสามร้อยยี่สิบสี่ ป้าบสิบบาท เออไว้ทั้งสองกับเจ เออหกบาทจ้า ข้าวปั้นลง ปาบร้อยยี่สิบบาทจ้ะพี่จ้าสวยงามพระรามจุดยอดเอมาปาบร้อยสี่สิบสี่บาทไปต่อเคมาปาบหกสิบสี่บาทจ้ะพี่จ้า คิวไว้ทั้งสามปาบแปดบาท ลงปาบปาบ อืมรางวัลก้อนโตก้อนใส่ก้อนมาเอฟจ้า สามร้อยสี่สิบสองบาทจ้ะพี่จ้าสวยงามพระรามเจ็ดยอด ไปจ้ะไปจ้ะไปจ้ะอ๋อแซลมอนยี่สิบสี่ ไว้สองเออืมหกสิบ ยังไงหยุดจะหยุดจ้ะหยุดจ้ะหยุดบ่หยุดบ่หยุดบ่อีหยังเออทุกอย่างก็ขึ้นไวมากคิวมาอืมจ่ายไม่ถึงบาทจะพี่จ้าก็ไปซื้อบาทขาดทุนนะ หมดรอบหมดรอบจ้าโอเคเคมา คุณสิอืมสิบหกบาทกำไรอยู่อะแซลมอนลงปาบยี่สิบบาทจ้าพี่จ๋า ยังไงก่อน อุ๊ยอืมว่าไปว่าไปหกบาท หยุดจ้ะหยุดจ้ะหยุดจ้ะ อืม โอเคมาเออยี่สิบบาท ต่อเลยอืมแซลมอนไม่ใช่แซลมอนข้าวปั้นโอ้โหตาลาย หิวแหละดูออกหิวจนตาลาย เออแมวทองลงโอ้โหรุดเดียวสองร้อยสี่สิบ จำว้าวมากจ้าพี่น้องรางวัลก้อนต่อก้อนจ่ายก้อนมาเอ็มของเจนินในรอบนี้สองร้อยสี่สิบบาทเออไปจากสิบยก ยกยก เออ ยี่สิบบาท สิบบาท เออเฮ้ย ลายเกมสวยนะว่าไปอ๋อ อืม ต่อเนื่องต่อเนื่องอือหือ ดูไม่ทันแล้วแล้วล่าสุดตาลายอ่ะ รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนบังเอฟนะจ๊ะพี่จ๋าสองร้อยแปดสิบเอ็ดบาทโอ้ my god ไปต่อ ไปต่อหยุดจ้ะหยุดจ้ะหยุดหยุดจ้ะหยุดจ้ะหยุดจ้ะหยุดหมดรอบหมดรอบทุกอย่างก็ขึ้นไว้อยู่นะ เอ้ยสวยอือหกสิบสี่ตื่นเต้นไว้ก่อน เจ๊ไหม ปาบสี่บาทขาดทุนอยู่เอ้ยดอกนี้ต้องมาแล้วไหมขนาดเนี้ยเออหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วายสองตัวสักขนาดนั้นโอเคจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนแม่เอ็มของเจนินในรอบนี้นะจ๊ะพี่จ้าสองร้อยห้าสิบสี่บาทจ้ากระเบ็ดสิบบาท ไม่ได้ดูแย่นะจ๊ะถือว่าสวยงามพระรามเจ็ดยอดอยู่นะเล่นได้ก็เลิกให้เป็นนะจ๊ะรู้แพ้รู้ชนะให้อภัยให้อภัยอะไรก่อนให้อภัยตัวเองแล้วบอกว่า ค่อยเติมแล้วเล่นใหม่ <laughs> เอออะอุ๊ยสวย เฮ้ยไม่มีแมวทองลงว่ะ แล้วถ้าแบบรู้ว่าได้กำไรแค่แบบว่าเออประมาณนี้แล้วตัวเองรู้จักพอมันก็มีนะพี่น้อง เนาะ เล่นเกมแล้วใจให้เกมเล่นเราเนาะ อืมถ้าขาดทุนก็พักไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนไปเปลี่ยนเกมไปเล่นเกมอื่นอะไรทำนองนั้นเนาะแบบถ้าเล่นทีทีมันก็อาจจะเสียทีทีก็ได้ถ้าแบบว่า เติมแรกเสียเติมสองเสียเติมสามยังจะต่ออีกก็ไม่ไหวเนาะ ก็แบบเบรก เบรกเวลาก่อนไปเล่นเกมอื่นก่อนไม่ก็เปลี่ยนยูดูอ่ะเนาะ หยุดจะหยุดจ้ะ แกไม่หยุดฉันจะหยุด ยังไงหยุดไหม บอหยุด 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 บอหยุดบออีอย่างบอเบรก ยังอีกไปต่อเอ้ย แมวทองลงขนาดนี้ต้องให้แล้วไหมห้าร้อยห้าบาทสวยงามพระรามจุดยอดสิบมาไว้อีกอืม หกสิบสี่จ่ายสี่สิบสองไม่ได้ดูแย่อุ้ยดอกนี้อีกป้าเป็นไงพอจะจ่ายก็คือจ่ายต่อเนื่องเนี่ย ฟรีเกมลงไหมลงเธอได้โปรดได้โปรดได้โปรดไม่ลงจ้าเอาไม่เป็นไรอืมเราร้อยหกสิบแปดบาท รอบนี้ต้องมาแล้วไหมมาแล้วไหมโอ้โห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 มาลงจ้า รอบนี้ว่าไงรอบนี้ว่าไงคอมโบอยู่เอา มามา มาลงจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอ็มของเจนินนะจ๊ะพี่จ้า super mega เก้าร้อยสิบห้าบาทจ้ะพี่น้อง เออเอาไปสิมาสิบยกไป ไปต่อหรือพอซัมนี่ อุ้ยได้ขนาดนี้แล้วก็แบบถือว่าบุญหัวแล้วเนาะเนี่ยถือว่าเยอะมาก โอเคจ้าเจ๊ว่าจะพอดีกว่านะจ๊ะแบบสองร้อยห้าสิบบาทได้คืนมาตั้ง สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทก็ถือว่าสวยงามพระรามเจ็ดยอดแล้วเนาะยังไงวันนี้เจ๊ก็พอแค่นี้ดีกว่าเนาะแล้วเจอกันพรุ่งนี้จ้าพี่น้อง